สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่นายชัยพล กับทนายตั้ม ได้มีการโผล่รัฐสภา ล่าสุด นายกฉุนปล่อยผู้ต้องหาแถลงข่าวในรัฐสภา ถามเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ฟาดปมทนายตั้ม พาชัยพล แถลงข่าวในรัฐสภา โดยมีนายศิระ ร่วมอยู่ในวงด้วย ลั่น นี่เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรมว.กลาโหม ออกอาการฉุน ขณะลุกขึ้นอภิปรายชี้แจง การออกพรก.เงินกู้เพิ่ม 500,000 ล้านบาท ในช่วงเมื่อวานนี้ โดยในช่วงหนึ่งนายกได้มีการฟาดแรงไปถึงกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ได้พานายชัยพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ที่อยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นศาล เดินทางเข้ามาพบ นายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้มีการตรวจสอบตำรวจที่มีการจับกุมตนเองและมีการแถลงข่าวยิ่งใหญ่ ในรัฐสภา ซึ่งนายกได้มีการติงด้วยน้ำเสียงดุเดือดต่อประเด็นดังกล่าวว่า เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนรัฐสภา นี่มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ล่าสุดชาวเน็ตถึงกับการมีการตั้งคำถาม ถึงทนายตั้ม ว่า พรุ่งนี้จะมีการไลฟ์สด ขู่นายก หมิ่นลุงพลอีกไหม ปกติสวนกลับทุกคน นายกระวังทนายเขาฟ้องหมิ่นเอานะ ไปว่าลูกความของเขา ลุงเป็นผู้นำประเทศยังเรียกได้เต็มปากว่า ผู้ต้องหา ในส่วนนี้ลากเสียงยาว เห็นควรว่าพวกเราควรเรียกตามลุง สนับสนุนให้ลุงพลกับทนายตั้มฟ้องลุงตู่เอาเลยทนายลุงเก่งอยู่แล้ว เอาเลยสิลุงให้นายกมาตบหน้าลุงพลกับทนายได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า และก็ยังมีเพจ Facebook ชื่อดังได้มีการเผยแพร่คลิปตัดต่อ ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาคดีของน้องชมพู่เสียชีวิต โดยได้มีการระบุว่า จะเป็นอย่างไร เมื่อนายกมาสอบสวนลุงพลด้วยตนเอง โดยคลิปดังกล่าวเป็นการตัดต่อคำพูดบางช่วงบางตอน ของพลเอกประยุทธ์ คล้ายมีการสอบสวนนายชัยพล และคำให้สัมภาษณ์จากรายการดังของนายชัยพล โดยได้เอามาตอบโต้กันไปมา ซึ่งทำในลักษณะที่ให้ผู้ดูได้เฮฮากัน
อึดอัดหรือเปล่าอึดอัดไหม
สวัสดีครับ
ว่าไง อึดอัดหรือเปล่าอึดอัดไหม
รู้สึกอึดอัดใจครับ
ทำไม
ก็
ตอบมาดิ
อะไรทุกอย่างมารุมมาที่ผม
แล้วควรทำไหมล่ะ
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ถูกอะไรเอาใหม่ดิ
ผมไม่ได้ทำเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปทำกับหลานผม
เดี๋ยวไปพูดกฎหมายนู่น
ผมสู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ผู้นี้คือต้องมาชี้แจงผม
เอาตั้งแต่ผมตื่นนอนเลยตี 3ถ้ามีใครส่วนร่วมในการตายของน้องชมพู่กล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มันมีอันวิบัติ ให้ครอบครัวมันชิบหาย เอาอย่างนั้นเลย
ทำไมคิดแบบนี้ เพราะอะไร
เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ไม่ถูกอะไรเอาใหม่ดิ
เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เรามาต่อกันที่ทางด้านของท่านศิระ ได้มีการเคลื่อนไหวแล้ว หลังจากที่เจอท่านประยุทธ์ ซัดไม่ไว้หน้า เหตุพานายชัยพลได้มีการเข้าสภา ล่าสุดนายศิระสสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้มีการกล่าวว่า ได้ชี้แจง กับผู้ใหญ่ของพรรคไปแล้วว่าการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนของกมธ.มีการปฏิบัติทุกวัน และไม่ได้เลือกที่จะปฏิบัติ ไม่ได้เลือกว่าคดีดังหรือไม่ดัง ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้กังวล ว่านายกรัฐมนตรีจะไม่พอใจ เพราะเชื่อว่า นายกรัฐมนตรีจะเข้าใจสิ่งที่ตนเองได้มีการชี้แจงไป ถ้าไม่รับเรื่องก็จะถือว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์เมื่อวานตนไม่ได้มองว่าจะเป็นเรื่องพิเศษแต่อย่างใด ทั้งนี้เป็นเรื่องปกติของการทำงาน บางครั้งตนก็ได้รับคำชม บางครั้งก็โดนติ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติอะไร ส่วนการดำเนินการในชั้นกมธ.หลังจากนี้นั้น ก็ต้องนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมกมธ.กฎหมาย ภายในสัปดาห์หน้า และก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมว่าจะมีการรับเรื่องไว้ในการพิจารณาหรือไม่ หากบรรจุวาระเรื่องดังกล่าวนี้ จึงค่อยมีมติอีกครั้ง ว่าจะมีการเชิญใครมาชี้แจงให้กับข้อมูลนี้ ทั้งนี้ในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้ ตนและกรรมาธิการจะมีการลงพื้นที่ไปยังบ้านกกอก เพื่อที่จะมีการพบกับแม่ของน้องชมพู่และเจ้าพนักงานสอบสวนด้วย ซึ่งทางด้านของทนายเดชาก็ได้มีการชี้แจงในเรื่องนี้โดยได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายคลายทุกข์ได้มีการโพสต์ข้อความว่า กรรมาธิการไม่มีอำนาจในการรับเรื่องในการร้องทุกข์เกี่ยวกับคดีที่อยู่ในอำนาจศาลเป็นอำนาจของตุลาการใช่หรือไม่ ลองฟังความคิดเห็นจากอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาหากมีปัญหาเรื่องการออกหมายจับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของตำรวจ แต่เป็นเรื่องของศาลที่ใช้ดุลพินิจในการออกหมายจับ ผู้ต้องหาน่าจะไปยื่นคำร้องต่อศาลว่ามีการออกหมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร ท่านอธิการซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่มากไม่น่าจะมีอำนาจในการรับเรื่องนี้ไว้ในการพิจารณา ระวังนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน พระอำนาจอธิปไตยมี3อำนาจ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ หากการบริการบอกว่าออกหมายจับไม่ชอบ เท่ากับว่าก้าวล่วงอำนาจตุลาการ ไม่น่าจะทำได้